ผมฝันว่าอยากทำงานต่างประเทศมาโดยตลอด และฝันวันนั้นก็มาถึง ความฝันที่ดีมาพร้อมกับความฝันร้าย ผมฝันว่าอยากทำงานต่างประเทศมาโดยตลอด ผมเห็นนายเก่าของผมที่เป็น จี เอ็ม ที่ได้ส่งจากฝรั่งเศสมาคุมประเทศไทย หรือว่า จี เอ็ม ประเทศอื่นๆที่มาจากฝรั่งเศส ผมคิดเสมอว่าผมต้องการจะเป็นอย่างนั้น และฝันวันนั้นก็มาถึง ผมได้โปรโมทไปเป็น Marketing Director ของอาเซียนใน Luxury Product Division Base ในสิงคโปร์ ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันสุดยอดของชีวิต ไปดูแลแบรนด์อย่าง Lancôme Biotherm Helena Rubinstein Shu Uemura Kiehl's น้ำหอม Armani Ralph Lauren ได้นั่ง Business Class อยู่โรงแรม ห้า ดาว ใช้ชีวิตหรู ทำงานกับทีมระหว่างประเทศใน Southeast Asia รู้สึกว่าตอนนั้นเป็นสุดยอดของชีวิตแล้วครับ ความฝันที่ดีมาพร้อมกับความฝันร้าย เพราะว่าสิ่งที่ผมเข้าใจในเมืองไทย บางครั้งมันไม่สามารถไป apply ในต่างประเทศได้ ตัวอย่างเช่น สิ่งที่มัน work ในประเทศไทย มันไม่ work ที่สิงคโปร์ หรือสิ่งที่ work ในสิงคโปร์ มันไม่ work ที่ฟิลิปปินส์อาเซียน แต่ละประเทศมีความต้องการไม่เหมือนกัน ผมคิดว่าผมมีความรู้เพียงพอที่จะแนะนำแต่สุดท้ายมันไม่เป็นอย่างนั้น สิ่งที่สุดท้ายที่ผมต้องทำคือ ผมต้องฟังให้มากขึ้น และ assume ให้น้อยลง พยายามที่จะ balance ระหว่างแบรนด์จากฝรั่งเศส กับความต้องการของ local market แต่ละตลาด ผมใช้เวลาอยู่ประมาณ หก เดือนในการเรียนรู้ adjust แล้วก็ทำให้เขาเชื่อใจในสิ่งที่ผมนำเสนอที่เป็นตัวแทนของ Asia Zone ในขณะนั้น ในที่สุดผมก็แก้ไขสำเร็จโดยการที่นำ global brand มา adapt กับ local market อันนี้เป็นการเรียนรู้จาก local team สุดท้ายผมขอฝากไว้นิดนึงคือว่าเราต้องฟังให้มากขึ้นและ assume ให้น้อยลง หลังจากที่ผมทำงานกับ L'Oreal มาครบ สิบ ปี ผมก็อยากหาอะไรใหม่ๆ ลองทำดู พอดีมีโอกาสไปเจอแบรนด์ Murad ของ ยู เอส เป็นสกินแคร์แบรนด์ของดร. Murad ผมได้คุยกับเขา เขาหาคนที่ต้องการขยายตลาดระหว่างประเทศ แล้วก็เร่งการเติบโตของตลาดที่มีอยู่แล้ว ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะมาเน้นในการพัฒนาธุรกิจ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมตัดสินใจย้ายจาก L'Oreal ไป Murad เพราะว่าผมได้ดูตลาดทั้งเอเชีย แล้วก็ตะวันออกกลาง หนึ่งในเหตุผลหลักที่ผมรับโอกาสในครั้งนี้ คือว่าผมได้สามารถดูแลตลาดทั้งเอเชียแปซิฟิกและก็ตะวันออกกลาง มันเป็นอะไรที่มาไม่บ่อยนักที่สามารถดูทั้งสอง region พร้อมๆกัน ในตอนแรกที่ทำงานกับ Murad เป็นสิ่งอะไรที่ไม่ง่ายนัก เพราะว่าต้องดูแลทั้งยอดขายและขณะเดียวกันต้องดูแลคู่สัญญา หรือสร้างสัญญาใหม่ๆกับประเทศใหม่ๆ ผมต้องดูแลทั้งเอเชียแปซิฟิกออสเตรเลียและก็ตะวันออกกลาง มีครั้งหนึ่งที่ผมต้องบินไปดูไบไปคุยกับคู่สัญญาที่มาจากอิหร่าน เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากพอสมควร เพราะว่าถ้าประเทศใหญ่ๆแล้วเรา miss หรือว่าไม่สามารถปิดดีลได้ เราอาจจะเสียยอดขายไปเป็น ล้านล้าน เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรสิ่งที่ให้มี pressure ของเราเองในตัว ตัวอย่างเช่น ตอนที่เราทำคู่สัญญากับอิหร่าน ในแบรนด์ของ Murad ที่ ยู เอส ไม่มีใครยอมบินมาคุยด้วยเลย มีผมไปคนเดียว ผมไปคุยกับเขาอยู่ สอง วัน แต่ก็ตกลงกันไม่ได้ เพราะว่าความต้องการต่างกัน สุดท้ายเขาเชิญผมว่าให้ไปดูที่เตหะราน อิหร่าน ว่าประเทศเขาเป็นยังไง แล้วสิ่งที่เขาขอมามัน make sense ไหม ตอนแรกผมก็ขออนุญาตทางมูราด แต่มูราดมูราดก็ไม่อนุญาตให้ไป เพราะว่าณตอนนั้นมันเป็นประเทศที่ค่อนข้าง risky พอสมควร แต่ผมก็ตัดสินใจไปโดยที่ไม่ได้บอกทางบริษัท แล้วผมก็บินไปดูตลาดจริง ๆ เพื่อให้เห็นจริง ๆ ว่าสิ่งที่เขาต้องการเป็นยังไง สุดท้ายเราก็สามารถปิดดีลได้ แล้วก็เป็นตลาดหนึ่งที่เกือบจะใหญ่ที่สุดของ Murad International ขณะในขณะนั้น ที่มูราดผมคิดว่าเป็นจุดสูงสุดของอาชีพแล้ว ตลาดที่ผมดูแลอยู่เติบโตเป็นอย่างมาก ผมทำเป้าได้เกินยอดทุกๆ ปี ทุกๆ สิ้นปี นายผมโทรมาบอกว่า Ariya, can you do more numbers? ผมเอาบอกว่า yes มันเป็นอะไรที่รู้สึก self fulfilling ในตอนนั้น แต่แล้วจุดเปลี่ยนแปลงก็มาถึง